ครับสวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น อ่าเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับพี่น้องอ่าญาติธรรมนะครับ
เอาละบ่ต้องคุยเปลี่ยนชุดไปอาบน้ำก่อนบ่ต้องนั่งแล้วเปลี่ยนชุดเลย เออยาเอาถวายยาเอารับยาก่อน ถวายเลยถวายเลย เอาลูกศิษย์ถือ ถือรับ เอาเครื่องจีวรมันสิเบิดเวลา เครื่องจีวรมันสิเบิดเวลาไปอาบน้ำก่อนสงน้ำก่อน วัดมหาเยี่ยม มหาบุญเยี่ยม ไปหลวงพ่อดวน อืม อืม ไปเครื่องจีวรก่อนไปอาบน้ำก่อนสงน้ำก่อนเดี๋ยวโยมหาหลายอยู่ ไปเครื่อง เออแต่กับป้าโยมน้ำบาดไข่พรเพิ่นไปอาบสงน้ำก่อนไป พอแล้วเออ ครับเนี่ยกุฏินี่
สาธุครับ
เครื่องวัดอ่าโอเค เดี๋ยวลูกศิษย์เฮ็ดเป็นอยู่ดอกเพิ่นเฮ็ดให้ดอก เออเพิ่นเฮ็ดให้ดอก เออเอาลุกลุกลุกเฟื่องเฟื่อง ที่บ่ได้สงน้ำเทื่อ
ครับนี่ก็ เป็นพี่น้องนะครับญาติธรรมนะครับที่ทำที่ท่านได้ตามมาอ่าร่วมบุญนะครับท่านมา อ่าได้ทำวัดเย็นนะครับ ทำวัดเย็น ครับผม นะครับ ครับเดี๋ยวหลวงตาท่านจะสรงน้ำนะครับ สรงน้ำแล้วก็ หลังจากนั้นก็จะได้มานั่งอ่า อ่าให้พี่น้องนะครับ ได้นำน้ำไปถวายนะครับ แล้วก็ทำวัดเย็นเนาะถ้าพี่น้องอ่าไม่รีบกลับบ้านเนาะก็รอทำวัดเย็นนะครับ ครับผม อ๋อพรุ่งนี้เช้านะครับ รับบิณฑบาตที่วัดนี้นะครับ อ่าให้พี่น้องมาก่อนหกโมงเช้า ครับผมมาก่อนหกโมงเช้านะครับ อ่าถ้ามาช้าเนาะหลวงตาถ้าปิดบาตรแล้วหลวงตาท่านจะก็จะไม่รับอีกนะครับ เราต้องมาก่อนหกโมงนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ เพราะว่า ถ้าเราอยากใส่อ่าลงไปในบาตรหลวงตาเนาะเราต้องมาก่อนหกโมงเช้านะครับ มาก่อนครับ มารอดีกว่าไม่ทันเนาะครับผม เพราะว่า ครับท่านนั่งแล้วท่านปิดบาตรเนาะท่านก็จะไม่รับเลยนะครับ ครับผม ครับก็พี่น้องนะครับ ท่านมารอ อ่าถวายน้ำนะครับ ถวายสิ่งของต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็หลวงตาท่านเพิ่งมาถึงนะครับ หลวงตาท่านก็ได้ อ่าสนทนาธรรมนะครับกับอ่า อ่าเจ้าอาวาสนะครับที่วัดนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็จะได้อ่ะสรงน้ำนะครับนี่ตอนนี้ก็มีพี่น้องเราญาติธรรม นะครับ ที่มารอ อ่าเยอะแล้วนะครับนี่ อ่าสำหรับ สิ่งของนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับนี่ สิ่งของที่ได้มาในวันนี้ก็ อ่าจะนำลงมาที่จุดนี้นะครับ เพื่อที่จะ เป็นโรงทานนะครับ หลังจากสวดมนต์ทำวัดเย็นเสร็จนะครับ พี่น้องก็จะได้มา อ่าหยิบจับนะครับ ไปรับประทานที่บ้านฝากลูกฝากหลานนะครับ อ่าโรงทานวันนี้ได้มาเยอะมากนะครับ นี่คือเหลือจากแจกอ่าคน คนชราแล้วก็เด็กๆ คนท้องนะครับ ตามถนนหนทางมา
โรงเรียนโรงพยาบาลก็ให้แล้ว
เนาะ เนาะพี่เนาะอ่า
โรงเรียนโรงพยาบาลก็ให้แล้ว
อ่ะครับผม ถือโอกาสแจ้งพี่น้องเนาะพรุ่งนี้เช้า ข้าวปลาอาหารที่เรานำมาตักบาตรหลวงตานะครับ อ่าข้าวปลาอาหารได้ แต่ว่าหลวงยกเว้นปัจจัยนะครับ ปัจจัยหลวงตาท่านจะไม่รับเนาะพี่น้องอย่านำมาใส่บาตรหลวงตาเด้อครับ ผมแจ้งพี่น้องไว้ก่อนเนาะครับ ผม เพราะว่าหลวงตาบุญชื่นท่านจะไม่รับปัจจัยนะครับ
ให้มาแต่เช้านะคะใครอยาก
อ่าให้มาแต่เช้าครับผม
ตานะ ถ้าหกโมงไปแล้วไม่ทันนะคะตีห้ากว่าจาก
ให้มาก่อนเนาะพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับ ครับก็แจ้งข่าวพี่น้องญาติธรรมนะครับ
เพราะว่าหลวงตาออกเดินหกโมง แต่ว่าถ้าใครมาช้ากว่านั้นก็อาจจะไม่ทัน แต่ถ้าคนมาเยอะก็อาจจะทันอยู่แต่อยากถ้าอยากใส่ให้มาเช้าเช้า
ครับผม อยากให้มาแต่เช้าครับ
ตีสี่สวดมนต์ใครอยากถ่ายรูปถ่ายอะไรกับหลวงตานะมาได้เลย
อ่า ใช่เลยครับตีสี่ตีสี่หลวงตาท่านสวดมนต์ถ้าเราอยากจะถ่ายรูปหลวงตาเปิดให้ถ่ายรูปเนาะตีสี่นี้ถ้าคนไม่เยอะนี่พี่พี่น้องอ่าญาติธรรมทุกท่านจะได้เข้าไปนั่งใกล้ๆสมมุติว่าหลวงตานั่งตรงนี้เนาะเราก็จะได้นั่งตรงนี้เลย
ประมาณตี
ก็ถ่ายได้แบบ สวยงามแบบภาพที่สวยเนาะภาพที่สวยครับผม ครับ ก็ <laughs> ตามนั้นเหรอครับ อ่าครับผมตามนั้นครับ <laughs> อ่ะ ตัวเล็กบอกว่าตามนั้นนะครับ พี่น้อง อ่า อ่า แล้วก็อ่า วันนี้อ่ะสวัสดีแม่ขาวครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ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 ได้เยอะค่ะ
อ่า วันนี้ได้เยอะเนาะครับแม่ขาวเนาะ มื้อนี้ได้หลายเนาะ
โอ้วันนี้แจกอุตลุดเลยแจกไปหลายคัน
เออ ยังเหลืออีกเยอะนะ
จ้ะ
ขนาดมาวัดยังเหลืออีกเยอะ
โต๊ะโน้นด้วยโต๊ะนี้ด้วย
อ่ะ สองโต๊ะนะครับ พี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ อ่ะ
ผ้ายังเปียกอยู่เลยแม่ขาวแห้งแล้วเนี่ย
<laughs> อ่ะ
ชุดแห้งแล้วค่ะตากฝนเมื่อเช้า
อ่านะครับ ตากฝนเนาะฝนตกเมื่อเช้าเนาะ
อ่าเดินกับหลวงตาฝนตก
ครับผม ตกหนักด้วยเมื่อเช้านี้ครับ
อ่าแบ่งบุญให้ทุกคนนะคะ
อ่ะ สาธุครับอ่าแม่ขาวแบ่งบุญให้ทุกคนนะครับ ผม อ่า จุดนี้นะครับ เป็นข้าวของที่ลงนำลงมานะครับ จากรถตู้นะพี่น้องญาติธรรมเหลือจากแจก อ่า ตามถนนหนทางมาแล้วนะครับ จะเป็นอ่าโรงทานไว้สำหรับพี่น้องที่มาทำวัดเย็นนะครับเนี่ย อ่า
จ่ายออกไปเลยโต๊ะเยอะแยะนู่น แม่ไอ้ผ้าไตรอ่ะ ผ้าไตรก็เดี๋ยว
นี่นะครับ ส่วนผ้าไตรก็จะแยกไว้อ่าข้างหน้านี้นะครับ ผ้าไตรก็ อ่าผ้าไตรนี้นะครับ หลวงตาท่านก็จะ อ่านำลงอ่าถวาย นะครับ เจ้าอาวาสนะครับ ที่วัดที่นี่นะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ
ใส่นี้เลยป่ะ ไปเอานี้ไหม
อ่าผ้าไตรนี้ผมยังไม่รู้เลยพี่ ต้องต้องถามแม่ขาวเนาะว่าเอาไว้ตรงไหน ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืม กดกระดิ่งนะครับ และกดติดตามไว้เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube อ่าศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ อ่าเสี่ยตั้มเจ๊ณีสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เดี๋ยวก็ยก